สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับ วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของประสบการณ์ของคนสวดมนต์ทำอย่างไรถึงจะได้ดีท่านผู้ฟังครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ที่สวดมนต์คาถาพระมหาจักรพรรดิเป็นประจำ โดยเขาได้มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการสวดมนต์และอานิสงส์ที่เกิดขึ้นดังต่อไปนี้ ผมเป็นคนจังหวัดสิงห์บุรี ครอบครัวค่อนข้างยากจน มีโอกาสเรียนแค่ประถม 6 ก็ต้องออกจากโรงเรียน โดยเหตุผลว่าเรียนต่อม.1 ไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมและค่าเสื้อผ้า รวมกันแล้วเกือบ1,000 บาท ผมยังจำได้ดีว่าตอนนั้นแม่ผมกอดผมไว้และบอกว่า ลูกเรามันจน อย่าเรียนต่อเลยนะลูก ผมได้ยินแม่พูดถึงกับน้ำตาร่วง อย่างไม่รู้ตัว เพราะสงสารแม่มาก เมื่อวานผมเห็นแม่ไปขอเซ็นข้าวสารร้านข้างบ้านมา1 กิโล ตอนนั้นผมบอกกับตัวเองว่าจะไปหางานทำเพื่อหาเงินมาให้แม่ ไม่อยากเห็นแม่ลำบากแบบนี้ ผมออกจากโรงเรียนแล้วก็ไปเป็นลูกจ้างล้างจานที่ร้านข้าวแกง มีหน้าที่ยกข้าวแกงไปให้ลูกค้า พอว่างก็ต้องไปล้างจาน ค่าตัววันละ20 บาท ผมทำอยู่นานเจ้าของร้านแกเป็นคนใจบุญ บอกว่าผมขยันและอดทนดี ผลงานและหน่วยก้านแห่งความตั้งใจ นายจ้างจึงขึ้นเงินให้เป็นวันละ50 บาท ตามปกติเจ้าของร้านที่ผมอยู่ ถ้าวันไหนหยุดแกก็จะไปทำบุญตามวัดต่างๆอยู่เสมอ มีอยู่วันหนึ่งขายของดีมาก อย่างไม่เคยมีมาก่อน เพียงครึ่งวันก็ขายหมด พอเก็บร้านเสร็จ เจ้าของร้านก็บอกว่า วันนี้ขายดีเลิกเร็วไป ไม่รู้จะไปไหน ไปกราบหลวงพ่อดูที่วัดสแกดีกว่า แกเลยชวนผมไปด้วย ผมว่างไม่รู้จะไปไหนเหมือนกัน ก็เลยไปกับเขาด้วย ไปถึงวัดสะแกประมาณ 3 โมงเย็น มีลูกศิษย์ของหลวงพ่อดู นั่งอยู่กับท่าน2 คน เจ้าของร้านเข้าไปถึงก็ก้มลงกราบหลวงพ่อ ผมก็กราบตาม เจ้าของร้านพูดทักทายลูกศิษย์ที่อยู่ก่อนแล้ว อย่างคุ้นเคย แสดงว่ารู้จักกันมานานแล้ว หลวงพ่อท่านท่าทางเมตตามาก ท่านยิ้มอย่างอารมณ์ดี และส่งถ้วยที่มีน้ำชาให้ผม และเจ้าของร้าน ท่านมองผมด้วยความเมตตา ผมขนลุกขึ้นไปถึงหัวไม่รู้เพราะอะไร ท่านบอกผมว่ากินซะน้ำมนต์ ผมก็ยกขึ้นดื่มจนหมดถ้วย พอกินหมดวางถ้วยลงกับพื้นผมรู้สึกสว่างไปทั่ว ตัวเบา ตาดูมองอะไรก็สว่างใสไปหมด ทั้งหูก็ได้ยินชัดเจนขึ้นมากกว่าที่เคยเป็นมา จึงนึกไปว่าเราไม่เคยกินน้ำชาบ่อยนัก พอมากินเข้าร่างกายจึงสดชื่น เจ้าของร้านคุยกับหลวงพ่อดูนานมากจนเย็นวันนั้น เขาเช่าพระองค์ละ100 บาท 10 บาท 20 บาท ก็หลายองค์ แหวนวงละ300 ถึง 5 องค์ หลวงพ่อดูบอกว่าเอาเงินไปหยอดตู้ทำบุญไว้ ไม่ต้องเอาให้ท่าน วันนั้นผมไม่ได้พูดกับหลวงพ่อเลยสักคำ เจ้าของร้านเห็นว่าเย็นมากแล้วจึงลาหลวงพ่อกลับ เขากราบท่านผมจึงกราบตาม แล้วก็เขาก็ลุกขึ้นเดินไปที่รถ ผมก็ลุกขึ้นจะเดินตามเสียงของหลวงพ่อพูดว่า เดี๋ยวก่อนมานี่ ผมหันไปตามเสียง เห็นท่านยิ้มอย่างเมตตา จึงเข้าไปหาท่านใกล้ๆ ท่านหยิบลูกกลมๆเล็กๆสีขาวอมเหลืองให้ผม1 เม็ด แล้วท่านก็พูดว่า เก็บติดตัวไว้ให้ดี ในนั้นมีพระอยู่ อีกหน่อยจะทำให้แกรอดตาย แล้วแกจะรวยเป็นเศรษฐี ผมมองดูเม็ดกลมๆเล็กๆที่ท่านให้ ก็ไม่เห็นมีพระอะไรอย่างที่ท่านบอกเลยสักองค์ ท่านคงเห็นผมทำท่าแปลกใจ เลยพูดว่า แกไปได้แล้ว ผมรีบกราบท่านอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็รีบวิ่งไปที่รถ เพราะกลัวเจ้าของร้านจะรอนาน ผมขึ้นรถเจ้าของร้านก็ถามว่า หลวงพ่อท่านเรียกทำไม ผมบอกเขาว่าท่านให้เม็ดกลมๆผมมาครับ เจ้าของร้านหันมามองดูสิ่งที่อยู่ในมือของผม แล้วก็พูดเฮ้ยนี่ของดีหายาก พี่มาหาหลวงพ่อหลายครั้งแล้ว ยังไม่เคยได้เลย เก็บไว้ให้ดีนะโว้ย ผมรับคำว่าครับพี่ หลังจากนั้นนานสัก10 กว่าวัน เจ้าของร้านก็ไปหาหลวงพ่อดูอีก แต่ผมไม่ได้ไปกับเขาด้วย พอเขากลับมาวันรุ่งขึ้น ก็บอกผมว่า หลวงพ่อท่านฝากถามของดีมาให้ผม ท่านฝากของดีมาให้ แกส่งกระดาษให้ผมใบหนึ่ง พอผมเปิดดูในนั้นมีหนังสือเขียนว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ให้ภาวนามากๆ ผมนึกกราบท่านในใจ ผมเป็นเด็กจนๆคนหนึ่ง คิดว่าท่านคงลืมผมไปนานแล้ว แต่นี่ท่านยังเมตตาจำผมได้ และเมตตาให้คำภาวนามาด้วย ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยไปกราบพระที่ไหน พอมาเจอแบบนี้ทำให้ผมเกิดความศรัทธาหลวงพ่อดูเป็นอย่างมาก ด้วยความศรัทธาท่าน ผมจึงภาวนาไตรสรณคมเรื่อยมา ผมไปไหนต้องมีลูกกลมๆที่หลวงพ่อท่านให้ติดตัวอยู่ตลอดเวลา คำภาวนาที่หลวงปู่ให้มาทำให้ผู้ภาวนาจิตคิดถึงพระ ซึ่งหลวงปู่เคยบอกว่า เราคิดถึงพระท่านครั้งหนึ่ง ท่านจะคิดถึงเรากลับมาถึง14 ครั้ง และนี่เราคิดถึงพระพุทธเจ้า พระอรหันต์กี่แสนกี่ล้านองค์ที่ผ่านมา ทั้งในโลกเรานี้และโลกอื่นที่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น ระยะหลังแม่ของผมเริ่มเจ็บปวด แล้วก็เจ็บป่วยอยู่บ่อยครั้ง ไปทำงานไม่ไหว ผมจึงขอเจ้าของร้านหยุดงาน เพื่อพาแม่ไปหาหมอ ผลออกมาว่าแม่ของผมเป็นเบาหวาน ความดันไขมันในเส้นเลือด และอย่างอื่นด้วย ยาแต่ละอย่างก็แพงมาก ผมไม่มีเงินซื้อยาดีๆ ทางโรงพยาบาลจึงให้ตัวที่ถูกๆ คือยาที่ไม่มีมาตรฐาน ผมเสียใจที่ตนเองไม่มีปัญญารักษาแม่ คิดอย่างไรก็คิดไม่ออก ว่าทำยังไงจึงจะมีเงินซื้อยาดีๆให้แม่ ก่อนออกจากบ้านเช้ามืดของทุกวัน ผมจะยกลูกกลมๆที่แขวนอยู่ในคอขึ้นมาพนม และภาวนาไตรสรณคมทุกวัน เช้านี้ไม่เหมือนกับทุกเช้า พอผมภาวนาไตรสรณคมจบ ก็อธิษฐานว่า หลวงพ่อดูครับ ผมขอเงินมาซื้อยารักษาแม่ด้วยเถิดสาธุ นั่นพระท่านกำลังคิดถึงเราอยู่พอดี แล้วก็ออกไปทำงานตามปกติ ตอนสายๆของวันนั้น มีผู้ชายคนหนึ่งที่ผมพอจำได้ว่านานๆและหลายเดือน จะมากินข้าวแกงสักครั้ง ก็มานั่งกินอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ และผมไม่ทันได้สังเกต ผมจึงตักน้ำแข็งใสใส่แก้วแล้วก็เดินไปให้เขาตามปกติเหมือนทุกครั้ง พอเขาเห็นผมก็พูดว่ามาทีไรเจอทุกครั้งเลยขยันจังนะ ผมยิ้มรับในคำทักทายของเขาและพูดว่า ถ้าไม่มาทำงานเดี๋ยวไม่มีข้าวกินครับ เขาก็พูดว่าเออพูดตรงดีพี่ชอบว่ะ แบบนี้ไปทำงานกับพี่ไหม ผมถามเขาว่างานอะไรครับ เขาบอกว่างานอยู่เรือดูดแร่เงินดีนะน้อง ผมถามต่อว่าดีของพี่นะได้เดือนละเท่าไหร่ครับ เขาตอบทันทีว่าเป็นหมื่น พอได้ยินคำว่าเป็นหมื่นผมถึงกับตาโตเลยทีเดียว และผมก็เริ่มสนใจมาก ถามต่อไปว่าไปทำที่ไหนพี่ ชายผู้นั้นบอกว่าจังหวัดภูเก็ต ผมทวนคำพูดว่าภูเก็ต และก็นึกว่าแม่กำลังไม่สบาย จะทิ้งแม่ไปได้อย่างไร แต่ถ้าได้ไปก็จะมีเงินมาซื้อยาดีๆรักษาแม่ ชายผู้นั้นคงเห็นผมยืนคิดอยู่นาน ชายผู้นั้นจึงพูดขึ้นว่า อาทิตย์หน้าพี่ถึงจะไปภูเก็ต อีก 2-3 วัน จะมากินข้าวใหม่ น้องลองกลับไปคิดดู แล้วค่อยบอกพี่ แล้วเขาก็เดินออกจากร้านไป ผมมองดูชายคนนั้นเดินจากไปจนลับสายตา เย็นนั้นผมกลับถึงบ้าน ก็นึกถึงแต่เรื่องอยากไปทำงานที่ภูเก็ต คืนนั้นผมนอนไม่หลับทั้งคืน วันต่อมาผมกำลังเอายาให้แม่กิน แม่คงสังเกตเห็นผมผิดปกติเลยถามว่า ไปมีเรื่องอะไรกับเขาหรือเปล่า เป็นอะไรแปลกๆไป ผมจึงเล่าให้แม่ฟังทั้งหมด แม่ก็พูดว่า เรื่องแค่นี้เองลูกอยากไปไหมล่ะ ไม่ต้องห่วงแม่หรอก แม่อยู่ได้ ผมบอกว่าแม่อยากรักษาแม่ให้หาย ถ้าผมมีเงินก็จะได้ไปซื้อยาที่ดีๆมาให้แม่กินครับ แม่บอกว่าตามใจแกถ้าอยากไปทำงานแม่ก็ตามใจแม่กอดผม และพูดขึ้นว่าแม่รักลูกนะ ผมน้ำตาไหลและกอดแม่แน่นบอกว่าผมก็รักแม่ครับ และเราสองคนก็ร้องไห้ วันรุ่งขึ้นผมไปทำงานตามแบบทุกวันพอตอนเย็นเลิกร้านแล้วผมก็เข้าไปหาเจ้าของร้าน บอกว่าผมขอลาออก เขาท่าทางตกใจพูดว่าอยู่กันมาตั้งนานไม่สบายใจมีอะไรบอกพี่ได้นะ ผมจึงเล่าเรื่องแม่ไม่สบาย ผมอยากได้เงินไปรักษาแม่ ให้เจ้าของร้านฟังจนหมดเขาพูดเสียงดังว่า ให้มันได้อย่างไรนี่ เองทำถูกแล้วล่ะจะไปเมื่อไหร่ ผมตอบว่าอีก 2-3 วันครับ เขาเอามือล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงควักเงินออกมานับน่าจะเป็น 2-3 หมื่น แล้วส่งให้ผมบอกว่า เอาไปพี่ให้ผมงงบอกกับเจ้าของร้านว่า ผมไม่รบกวนยืมเงินพี่หรอกครับถ้าเอาไป คงไม่มีปัญญาคืนเงินพี่ หรือหาเงินมาคืนพี่ได้ เองกับพี่นับถือหลวงพ่อองค์เดียวกันเท่ากับเราเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกัน เหมือนพี่เหมือนน้อง ต้องช่วยเหลือกันถึงจะถูก เงินนี้พี่ไม่ได้ให้ยืมแต่พี่ช่วยโดยไม่ต้องเอามาคืน ผมเกรงใจเจ้าของร้านมาก เขาเป็นคนใจบุญมีเมตตาและยังมีน้ำใจต่อผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ผมก้มลงกราบเขาเพราะไม่มีอะไรจะตอบแทนความดีของเขา และก็นึกในใจว่า ขอให้พี่จงเจริญจงเจริญวันต่อมา ชายผู้นั้นก็มากินข้าวแกง พอเขาเห็นผมก็ถามว่าคิดได้หรือยังผมตอบว่าไปครับเขาพูดว่าเออดี ไม่เสียแรงที่ชวน ผมนัดกับเขาถึงวันที่จะออกเดินทางเมื่อรู้วันเดินทางแล้วผมก็ไปบอกกับแม่ และให้เงินแม่เก็บไว้หาหมอรักษาตัวระหว่างที่ผมไปทำงาน ผมบอกแม่ว่า ได้เงินเดือนเมื่อไรผมจะรีบส่งมาให้แม่ทุกเดือน ผมนำเงินติดตัวไปแค่ 1,000 บาทเป็นค่ารถ ในที่สุดผมได้ไปขุดทองที่ภูเก็ตเหมือนกับเวลาที่ผู้ใหญ่เขาคุยกันสมัยก่อน ว่าใครไปทำงานขุดพลอยเมืองจันทบุรี หรือไปทำแร่ภาคใต้ เท่ากับไปขุดทองแต่สิ่งที่มีคุณอนันต์ตรงกันข้ามก็จะมีโทษมหันต์ เหมือนกัน ไปร่ำรวยกันมาก็ มากพากันไปตายมาก็เยอะ ผมนั่งรถไปใจก็คิดว่าเราจะไปแล้วรวย หรือไปตายแล้วก็ยังไม่รู้ คิดไปคิดมายิ่ง สับสน ผมจึงคิดว่าตายเป็นตาย ผมต้องหาเงินรักษาแม่ให้ได้มือก็กำลูกกลมๆของหลวงปู่ดู่ และอธิษฐานว่าการที่ลูกตั้งใจและส่งเงินรายได้ส่วนหนึ่งมาให้แม่ทุกเดือน เท่ากับลูกได้ตักบาตรกับพระอรหันต์ในบ้านทุกๆวันนั่นเอง อานิสงส์ที่ลูกจะพึงได้รับคือความสุขความเจริญ เรือลำไหนที่เจ้าของเป็นคนดีมีเมตตาอยู่แล้วจะมีเงินมากหรือร่ำรวยขอให้ผมได้ไปอยู่กับผู้นั้นด้วยเถิดสาธุ และผมก็ไปถึงจุดหมายปลายทาง ที่นั่นเป็นท่าเรือใหญ่ ผู้คนมองดูพลุกพล่านคุยกันเสียงดัง อย่างไม่มีใครเกรงใจกัน บางกลุ่มก็คุยภาษาอีสาน บางกลุ่มก็พูดใต้มีคนส่วนน้อยที่พูดภาษากลาง ที่นี่ มีคนจากหลายจังหวัด หลายพ่อหลายแม่ น้องคนที่จะมองดูแล้วบอกได้ว่าเป็นคนสุภาพ แทบจะไม่เจอเลยทีเดียว ส่วนมากจะท่าทางนักเลงบางคนก็ตัวดำยังไม่พอแถม ยังสักยันต์เต็มตัวมองดูแล้ว ไม่น่าไว้ใจ หรือที่เขาเรียกกันว่าน่ากลัว ผมเดินตามพี่คนที่พาผมไปทำงานเขาบอกว่าตัวเราชื่อโก พี่โก เดินนำหน้าผม ผมก็เดินตามผ่านวงเหล้าที่นั่งกินเป็นกลุ่มๆบางคนหันมาเห็นพี่โกก็ร้องทักว่า เฮ้ยมากินเหล้าด้วยกันโว้ยไอ้โก พี่โกก็ จะตอบว่าพวกมึงกินกันเถอะวันนี้กูไม่อยากจะเมา พอมาถึงที่พักซึ่งเป็นห้องแถวประมาณ10 กว่าห้อง ตรงกลางมีลานกว้างประมาณ 7-8 เมตร มีโต๊ะหิน2 ตัวต่อกัน คนนั่งได้สัก10 กว่าคนสบายมาก ที่ตรงนั้นมีผู้ชายกลุ่มใหญ่นั่งกินเหล้ากันอยู่พอเห็นผมกับพี่โกก็ร้องทักว่าพี่โก พาใครมาด้วยล่ะพี่โกก็บอกว่าน้องชายมันชื่อต่ำในกลุ่มนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งท่าทางคงจะเมามากแล้วพูดว่า หน้ามันอ่อนอย่างนี้มึงจะพามันมาเล่นลิเกหรือว่าไอ้โก กูจะพามันมาทำงานกับนายเขา ไม่ได้มาเล่นลิเกแบบมึงว่าหรอก เสียงชายคนเก่าพูดว่าไอ้โก ยังกวนเหมือนเดิมนะ ไม่ได้เห็นหน้ากันเสียหลายวัน พี่โกก็พูดยังเหมือนเดิมและแกก็พาผมไปห้องพักเดียวกับแก อยู่กับนี้กับพี่นี่แหละพี่อยู่คนเดียวห้องมันใหญ่ ไปจะได้มีเพื่อนคุยถ้าไปอยู่คนเดียวไอ้พวกเยอะเดี๋ยวไม่มีคนดูและจะเกิดเรื่อง เช้าวันต่อมาพี่โกก็พาผมไปยังบ้านหลังหนึ่งใหญ่โตมากมีคนเปิดประตูรั้วให้เราสองคนเข้าไปในบ้าน มีผู้ชายตัวใหญ่ดำสักมังกรพันแขนใส่กางเกงตัวเดียวไม่ใส่เสื้อ อยู่ที่โต๊ะทำงาน พอเห็นพี่โกก็พูดว่าเป็นไงกลับบ้านสลายวันพี่นึกว่า อาทิตย์หน้าถึงจะกลับมาเรือมันขาดคนทำงานไม่ได้ดีเลยว่ะ ตัวใหญ่ผมคิดว่าแกคงน่ากลัว แต่ที่ไหน แกพูดจายิ้มแย้มอารมณ์ดีท่าทางใจดีอีกต่างหาก ชายเจ้าของบ้านถามพี่โกว่าแล้วพาใครมาด้วยล่ะแกตอบ น้องครับพี่ ผมจะนำเอามันมาฝากให้ทำงานกับพี่ครับ รูปมันหล่อหน้ามันอ่อนจะทำไหวหรือว่าไอ้โก พี่ก็ให้งานเบาๆให้มันทำก็ได้ เป็นอันว่าผมได้ทำงานทำในห้องนั้น ที่โต๊ะรับแขก มีผู้หญิงแต่งชุดนักศึกษานั่งเขียนหนังสืออยู่3 คน มุมโต๊ะมีจานขนมและผลไม้วางอยู่ พวกเธอมองผมแล้วก็ยิ้มให้ผมยิ้มตอบพี่โกลาชายเจ้าของบ้าน ผมก็ยกมือไหว้เขาแล้วพากันกลับอย่างที่พัก ตอนหลังผมมารู้ว่าผู้หญิง3 คนนั้นคนหนึ่งเป็นหลานสาวของเจ้านาย อีก2 คนเป็นเพื่อนของเธอเรื่องมันยาวครับ ผมขอเล่าเรื่องที่สำคัญดีกว่า เดือนต่อมาผมได้เงินเดือนพอได้ก็รีบส่งไปให้แม่ เงินประมาณ 10,000 บาทต่อเดือน ผมให้แม่เกือบหมด เหลือไว้บางเดือนก็ 500-600 บาทเท่านั้นก็พอใช้ เพราะผมไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ คนอื่นเขาได้เงินมาเขาก็ไปเที่ยวกัน แต่ผมไม่ไป เพราะไม่ชอบ ที่นั่นมีทุกอย่างทั้งเหล้าการพนันผู้หญิง เพราะเรือแร่ขึ้นที่คนงานจะมีเงินกันเป็นจำนวนมาก บางคนก็ไป 15 วันจะได้เงินประมาณ 30,000 บางคนงานเบาเป็นคนถือสายน้ำฉีดแร่ก็จะได้ประมาณ 18,000 หรือ 20,000 คนที่ถือสายท่อดูดแร่ลงไปใต้น้ำเสี่ยงชีวิตมาก ก็จะได้เงินมากกว่านายที่อื่น ก็คือหน้าที่อื่นเป็นเท่าตัว มีคนมากมายที่ต้องเอาชีวิตไปทิ้งไว้ที่นั่น ฆ่ากันตายก็เยอะ ลงไปดูดแร่เกิดเรื่องต่างๆ ตายกันไปจนนับไม่ถ้วน ที่นั่นไม่มีใครสนใจใคร เพราะเป็นที่ไกลปืนเที่ยง ฆ่ากันตายบ่อยมาก พอตายตำรวจมาตรวจดูศพแล้วก็ไป โดยมาเอาผิดกับใครไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะตำรวจไม่ค่อยใส่ใจ เพราะคนมาอยู่รวมกันมากๆ เป็นร้อยพ่อพันแม่ ยากแก่การดูแล มีทั้งดีและชั่วปนกันไป ผมมาอยู่ตั้งแต่ตัวยังไม่โตนัก ตอนนั้นผมอายุ 16 ปี ตัวเล็กเอวบางร่างน้อย คนอื่นดูว่าท่าทางไม่แข็งแรง เราออกเรือจะใช้เวลาไปกลับ 15 วัน เจ้าของเรือตั้งเป้าของน้ำหนักแร่ไว้ว่าถ้าได้ 1,000 กิโลเมื่อไหร่ก็กลับได้เลย แต่ถ้า 15 วันแล้วยังได้แร่ไม่ถึง 1,000 กิโลต้องกลับเหมือนกัน เพราะอาหารน้ำดื่มที่เตรียมไปพอแค่ 15 วัน ถ้าได้แร่ 700-800 กิโล ลูกเรือก็จะได้เงินน้อย แต่ถ้าได้แร่ถึง 1,000 กิโล คนถือท่อดูดแร่ที่ลงไปใต้น้ำจะได้เงินประมาณ 30,000 บาท คนฉีดน้ำบนเรือจะได้เงินประมาณ 20,000 บาท ส่วนผมจะได้ 10,000 บาท แต่ต่อมาผมได้เงินมากกว่าคนอื่นเสียอีก ด้วยสาเหตุเหตุผลที่ว่าพี่เจ้าของเรือแกชอบผมมาก เขามีเรืออยู่หลายลำ แต่ลำที่ผมอยู่เจ้าของเรือไปคุมด้วยตัวเอง แกเคยบอกผมว่าครั้งไหนที่ผมไม่สบาย และไม่ได้ไปด้วยต้องไปนานจนครบ 15 วันทุกครั้งเลย แต่ถ้าผมไปด้วย อย่างมากก็แค่7 วันก็ได้แร่ถึง 1,000 กิโล และบางครั้งก็5 วันก็มี บ้าง 2-3 หน 2-3 วันก็ยังมีเลย พี่สังเกตเห็นแก เวลาที่เรือจะออกจากฝั่งจะยกสิ่งที่แขวนคอขึ้นเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆขึ้นมายกมือพนมแล้วว่าคาถาอะไรก็ไม่รู้ แต่คาถาของเองนี่ขลังจริงๆว่ะ พี่นับถือตอนหลังถ้าผมไม่สบาย แกบอกว่าไม่ต้องหยุดงานไปนอนในเรือแต่ไม่ต้องทำงานก็ได้ แต่แกแบ่งเงินให้เหมือนเดิมแกว่าแค่เองไปด้วยพี่ก็ได้กลับเร็วกว่าปกติตั้งเยอะ ผมมาอยู่กับพี่เขานี่ก็3 ปีผมโตเป็นหนุ่มเต็มตัวตอนนี้ ไม่ได้เงินน้อยแล้วคนที่ลงถือท่ออยู่ใต้น้ำถ้าได้ 30,000 ผมก็จะได้ถึง 40,000 เลยทีเดียว ซึ่งผมไม่ได้มีคาถาอะไรอย่างที่เขาว่าหรอก เพียงแต่เวลาจะออกเรือ ผมก็จะยกลูกอมกลมๆที่หลวงพ่อดูให้มาแล้วอธิษฐานว่า ขอให้ผมปลอดภัยได้เงินมา เพื่อเอาไปรักษาแม่ด้วยเถิดสาธุ ออกเรือทีไรลำอื่นไม่ได้แลกกัน แต่ลำที่ผมไปกลับได้มา และกลับเร็วกว่าลำอื่นเสมอเจ้าของเรือจึงรักผมมากบอกว่าอยู่กับแล้วเจริญรุ่งเรือง คนแบบนี้หายากผมโชคดีทั้งเรื่องงานและความรักหลานสาวของเจ้าของเรือเธอก็มารักผมด้วยไม่เพียงแค่นั้นเพื่อนรักของเธอทั้งสองคนก็รักผมเหมือนกัน จึงทำให้ผมเลือกไม่ถูกว่าคนไหนดีเธอทั้งสามเป็นคนสวยน่ารัก ผมเคยบอกกับเธอทีละคนว่าบ้านผมที่จังหวัดสิงห์บุรี หลังเล็กๆเพราะครอบครัวของผมยากจนเธอบอกว่าจนๆนั้นแหละชอบแค่เห็นผมครั้งแรก ที่มาสมัครงานกับพี่โก้คืนนั้นกลับไปนอนก็ไม่ค่อยจะหลับ ผมนึกในใจขนาดนั้นอยู่มาไม่นานนักพวกชายหนุ่มที่หลงรักพวกเธอแต่ผมไม่รู้ว่าคนไหนเพราะมีผู้ชายมาจีบพวกเธอมากมายหลายคน ส่วนมากจะรวยๆกันทั้งนั้นและวันนั้นก็มาถึงผมจะต้องจำไปตลอดชีวิต อย่างไม่มีวันลืมเลยทีเดียว ผมออกเรือไปดูดแร่ตามปกติแค่ครั้งนี้เจ้าของเรือไม่ได้ไปด้วยเพราะเขามีธุระสำคัญต่างไปทำ ออกเรือเป็นวันที่4ได้แร่ประมาณ 800-90 กิโลแล้ว จะกลับอีก2 วันนี้แหละ คืนนั้นอากาศดี ดาวเต็มท้องฟ้าผมยืนคิดอะไรเพลินๆอยู่ท้ายเรือ ได้ยินเสียงคนเดินมาข้างหลังจึงหันไปดูก็เห็นลูกเรือด้วยกัน แต่วันนั้นเขาไม่ได้มาอย่างมิด ในมือเขาถือปืนมาด้วย พอเขารู้ว่าผมเห็นเขาก็ยกปืนในมือมายิงผม เสียงดังปัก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 เป็นระยะระยะ คมกระสุนปืนพุ่งเข้าหาผมทุกนัดอย่างแม่นยำ ตัวผมกระเด็นตกจากเรือ ตอนนั้นผมตกใจทำอะไรไม่ถูก หล่นไปในน้ำมันก็มืดผมมองไม่เห็นอะไร ได้แต่เอามือลูบๆดูว่าแผลถูกยิงตรงไหนบ้าง แต่น่าแปลก ตัวผมไม่มีบาดแผลเลยสักครั้งเดียว แต่ผมต้องลอยคออยู่ในทะเล จนถึงเช้าและมีคนที่อยู่เรือลำอื่นมาช่วยและพาขึ้นฝั่ง ตอนนั้นผมมารู้ว่าผู้ชายที่หลงรักผู้หญิงที่มารักผม จ้างลูกเรือที่อยู่เรือลำเดียวกับผม เป็นเงิน 50,000 บาท เพื่อฆ่าผมทิ้งกลางทะเล แต่ผมก็รอดมาได้ ด้วยคาถาพระมหาจักรพรรดิ คาถามหาจักรพรรดิผมท่อง แล้วถึงมาโดนตัวผมด้วยอำนาจของพระพุทธคุณนี้จึงทำให้ลูกกระสุนปืนทุกนัดไม่ระคายผิวของผม พลังแรงของลูกปืนถูกพลังงานบุญบารมีของพระสลายไปหมด ทำให้ผมนึกไปถึงตอนที่หลวงปู่ดู่ท่านมอบลูกกลมๆให้ผม แล้วท่านว่ามีพระอยู่ในนั้น หลายปีที่ผ่านมา ผมมองดูทีไรไม่เคยเห็นพระที่ท่านบอกเลยสักครั้งเดียว มาเห็นตอนพระตอนที่ผมถูกยิงนี่เอง ที่ผมจำคำสอนของหลวงปู่ดู่ได้ตลอดไม่เคยลืม นั่นก็คือ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ภาวนาอยู่ทุกวัน ถ้าไม่มีพุทธังธัมมังสังฆัง ผมคงตายไปแล้ว สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ